เปิดหกมาดามที่อยู่เคียงข้างหมอดังในเมืองไทย แต่ละคนดีกรีไม่ธรรมดา สวยรวยเก่งครบเครื่องมาก แถมทัศนคติดีมีไลฟ์สไตล์ที่โดดเด่น พอได้อยู่ข้างๆหมอหนุ่มของเรา ก็เหมาะสมกันสุดๆเลยล่ะค่ะ คนที่หก โอปอล์ ปาณิสรา ภรรยาคนเก่งของหมอโอ๊คที่ได้กลายเป็นคุณแม่ลูกสองแล้ว แต่เธอก็ยังไม่หยุดพัฒนาความสวยของตัวเองจนต้องบอกว่าองค์แม่โมเดลลงแล้ว เพราะทั้งผิวทั้งหุ่นแม่ระดับอินเตอร์เท่านั้นค่ะ และเป็นอันรู้กันดีว่าโอปอล์เธอเป็นผู้หญิงที่ฉลาดและทัศนคติดีมากจนมัดใจสามีมาตลอดหลายปี ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่หยุดสวีทหวานกันเลย พอล่าสุดทั้งสองก็กระเตงลูกแฝดไปฮันนีมูนอีกรอบ ใกล้ถึงสวิตเซอร์แลนด์ งานนี้แฟนๆถึงกับลุ้น baby คนที่สามกันเลยล่ะค่ะ คนที่ห้า กิ่งภรรยาคนดังอย่างหมออ้น หมอหล่อขวัญใจชาวติ๊กต็อกซึ่งกิ่งนั้นเธอเป็นถึงบอสคลินิกเสริมความงาม ไอ ดี แอล และยังเป็นกูรูด้านความสวยให้แฟนๆได้หลั่งไหลเข้ามาถามกันได้อีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นคู่รักที่ส่งเสริมกันให้หล่อให้สวยจริงๆเลย แถมทั้งคู่ก็มักจะลงคอนเทนต์รีวิวแฟนหมอให้เพื่อนๆได้เห็นกันอยู่ตลอด จนกลายเป็นคู่รักหมอประจำโซเชียลไปแล้ว บอกเลยงานนี้มีอิจฉาตาร้อนกันรัวๆเลยล่ะค่ะ เพราะทั้งคู่หวานกันมากเลย คนที่สี่เกรซ เกวลิน ภรรยาสุดน่ารักเจ้าของหัวใจหมอเก่งวายโย ซึ่งเธอคนนี้โปรไฟล์ไม่ธรรมดาพอเกรซเคยแจ้งเกิดในเวทีเดอะสตาร์ในปีที่ สิบเอ็ด อีกด้วย แถมยังเก่งมากได้ปริญญามาถึง สอง ใบ และยังเรียนหมอต่ออีก เรียกได้ว่า perfect ครบจบที่เธอเลยล่ะค่ะ ซึ่งทั้งคู่ก็ได้จับมือกันเข้าสู่ประตูวิวาห์มา สอง ปีแล้ว แต่มวลความรักยังไม่ลด ถ่ายรูปเคียงคู่กันก็นึกว่าคู่รักวัยรุ่นอยู่เลยเพราะทั้งสองหน้าเด็กมากแถมหน้าตายังระไม้คล้ายกันอีก คนที่สาม มาดามปูจ้า ภรรยาคนสวยของหมอสุนิน เธอเป็นลูกสาวมหาเศรษฐีชาวอินเดีย ที่มีใบหน้าคม ตากลมโต ท่าทางที่สง่างาม บวกเข้ากับเสื้อผ้าที่หรูหราตั้งแต่หัวจรดเท้า ทำให้ทุกคนเรียกเธอว่ามาดามได้ไม่เกินจริง และเธอยังมีนิสัยที่น่ารักมาก ชื่นชอบการกินเป็นชีวิตจิตใจ แถมไม่ติดหรูอีกด้วย ไม่แปลกใจเลยล่ะคะว่าทำไมหมอสุนินถึงคลั่งรักภรรยามาก ชนิดที่ว่ามาดามชื่นชอบแบรนด์ทิฟฟานี่ สามีอย่างหมอสุนินก็แทบจะซื้อบริษัทให้มาดามกันเลยล่ะค่ะ
คุณชอบทิฟฟานี่
ใช
เดี๋ยวผมจะซื้อบริษัททิฟฟานี่ให้คุณเลย
่ โอเค ได้
คนที่สอง หมอก้อย ภรรยาคนสวยผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของหมอชลน่าน ด้วยความที่หมอก้อยเธอเก่งและเพียบพร้อม งานนี้สามีถึงกับแต่งตั้งภรรยาเป็นคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขซะเองเลย เรียกได้ว่าเขาอยู่เคียงข้างกันในทุกช่วงเวลาจริงๆ ยิ่งเวลาที่ทั้งสองเดินเคียงคู่กันนั้นก็บอกได้ว่าเหมาะสมกันสุดๆ แถมหมออ้อยยังเป็นคนที่สดใสมาก ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ยิ่งช็อตที่หมออ้อยอู้เหนือกับทุกคนนั้น อยากจะบอกเลยว่าน่ารักมากเลยจ้า สวัสดีเจ้าหน้าคุณนะเจ้า คนที่หนึ่งเดียบุศรา หวานใจหมอเจี๊ยบดีกรีไฮโซเจ้าของธุรกิจลานลูกโป่งซึ่งทั้งคู่คบหาดูใจกันมาเกือบเจ็ดปีแล้วและใช้ชีวิตอยู่ในบ้านที่สร้างด้วยกัน บอกเลยว่าถึงแม้ทั้งคู่จะคบกันมานาน แต่ความหวานไม่มีลดเพราะหมอเจี๊ยบของเรายังคลั่งรักแฟนสาวไม่หยุด ลงคอนเทนต์ทีไรก็เป็นคอนเทนต์คู่กับเดียเสมอ ได้เห็นทั้งสองหยอกเย้ากันแล้วก็รู้สึกอยากมีหวานใจเป็นของตัวเองขึ้นมาเลยทันที